ดียามเช้าค่ะ สำบายดีพี่น้องยามมื้อเช้านะคะ วันนี้แม่ตุ้ยก็ อยู่ที่ หน้าวัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ กสิเว้าออกเป็นสองสำเนียงสองภาษานะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> คิดอยู่อำเภอแก่งคอยก็จะมีพี่น้องลาวเวียงหลายค่ะพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาก็มาอยู่ตั้งรกรากก็เยอะแยะนะคะ และนี่คือตลาดเช้าอำเภอแก่งคอยนี่พ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง ออกมา ตั้งร้านขายของกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อลานะคะ เป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีเราเนี่ยแหละค่ะเนี่ยวัดแก่งคอยนะคะ แม่ตุ้ยเคยเข้าไปถ่ายคลิปหลาย ๆ ครั้งนะคะ ในนั้นเดี๋ยว รอบหน้าจะเข้าไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เข้ามาดูบรรยากาศตลาดเช้าที่อำเภอแก่งคอยนะคะ นี่มีปูมีปลาปลาไหลปล่อยนกมีกับข้าวค่ะ กับข้าวยามเช้าใส่บาตรทำบุญนะคะ <laughs> พ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง เปิดร้านตั้งร้านค่ะ ที่เมื่อก่อนนี้ก็จะ เร็วหน่อยนะคะ ตลาดเช้าอำเภอแก่งคอยก็จะเป็น ตลาดเก่านะคะ โบราณ100 ปีค่ะ ถนนก็จะแคบหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องก็ออกมาจับจ่ายใช้สอย มะนาว20 บาท ก็จะมีพวก เนี่ยจิ้งหรีดนะคะจิ้งหรีดมาขาย จาก บางทีเขาก็เลี้ยงเองที่ก็มาจากทางอีสานนะคะที่นี่ มะนาว20 บาท มะนาวแป้นนะคะโอ้ยมีทุกอย่างเลย ช่วงเช้าๆบรรยากาศดีๆโอ้มีห่อหมกพร้อม อันนี้มีสมหยังยาย <laughs> สมหมูนะคะสมหมูหมกปลาซิวมีแกว มีแกงไก่สนอไม้สมอันนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาก็จะมี ประมาณนี้แหละค่ะลักษณะอาหารนะคะก็สิเป็นทางไทยก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกปลาทู เจ้าเด็ดเจ้าอร่อยอีกเจ้าหนึ่งในอำเภอแก่งคอยเลยค่ะน้องจะขายอยู่หน้าวัดนี่แหละค่ะนะคะต้นโพ ปลาทูตัวโตๆโอ้ยน้ำพริกน่ากินมากเลยดูผักต้มนะคะ ผักต้มด้วย ปลาทูตัวโตๆ อาหารง่ายๆสบายๆท้องก็คือ ปลาทูนี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ว้าวหันมาฝั่งนี้ฝั่งนี้มีดอกไม้ เนี่ยดอกเข้าพรรษาค่ะเพื่อนๆดอกเข้าพรรษานะคะก็จะมีตามเขาที่นี่ก็จะมี แถวเขาพระก็จะเยอะนะคะแม่ตุ้ยเคยขึ้นเขาแล้วไปเจอนะคะ ดอกกระเจียวบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะ ผักชะอม มะเขือพวงอันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางนะคะขันมาให้แล้วเอาไปเฮ็ดกินเอาเลยพี่น้องมักยังไงได้หมดเลยนะคะนี่ แกงส้ม มะเขือเทศก็มี มักแบบสับแบบขูดมีหมดค่ะอันนี้เป็นแบบสับนะคะพี่น้องก็จะเห็นทั่วไปในหลายๆตลาดก็จะทำไว้นะคะ เป็นการค้าขายแบบเรียบง่ายนะคะที่นี่อำเภอแก่งคอยนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าซอยมังกรค่ะซอยเล็กๆนะคะเป็นซอยเล็กๆก็จะไปทะลุยังสถานีรถไฟอำเภอแก่งคอยนะคะมีชะอมอันนี้ก็จะเป็น อันหน่อไม้อูนะคะพี่น้องคะหน่อไม้อู แล้วก็เราจะไปซุปไปทำให้มันสุกถ้าวิธีการก็คือใส่น้ำยะนางที่ยังไม่ต้องไปทำให้สุกมันจะได้สวยเวลาเราใส่กับเส้นนะคะ ยายก็มีขนมนะคะดอกเข้าพรรษางามงามค่ะ มาดูฝั่งนี้มะละกอน่ากิน อันนี้อย่างนี้เนาะโจทย์ติค่ะเนี่ย ใบอะไรนะใบชะมวง ค่ะ เนี่ยค่ะน่ากินมากน่าซื้อมากเลย กล้วยไข่นะคะ ตะไคร้ หน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ เดี๋ยวพาชมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกเจ้านี้มีผัดเผ็ดปลาดุก หม้อข้างหลังคืออะไรเนี่ยน่ากินมากพะแนงหมู ตลาดแก่งคอยคึกคักนะคะซื้อของใส่บาตรทำบุญหรือใครที่ไม่มีเวลา นะคะ สะดวกซื้อเนี่ยร้านสะดวกซื้อนะคะ เจ้านี้บอกเลยว่าอร่อยแม่ตุ้ยเคยกินบ่อยนะคะ ดูหน้าตาของต้มจืดนะคะหน้าตาต้มจืดน่ากินมากหม้อนี้คืออะไรหม้อนี้ก็จะเป็นปลาดุกต้มเค็มใช่ไหมคะแม่
ไม่ใช่ต้มโค้งปลาย่าง
โอ้โหต้มโคล้งปลาย่าง
ใส่ใบมะขามอ่อน
มาตักให้แม่ตุ้ยดูด้วย ว้าวทุกคนคะน่ากินมากเจ้านี้อยู่หน้าตลาด หน้าวัดแก่งคอยนะคะ นี่อันนี้ก็น่ากิน <chuckles>
แม่ค้านั่งหลับแล้ว
อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับเช้าๆอยู่นะคะ พอปลาทำเป็นถุงเป็นถุงนะคะข้าวต้มเนี่ยค่ะโอ้ผักบุ้งกำใหญ่ๆเลย นี่ค่ะ เจ้านี้ก็กำลังมานะคะเจ้านี้กำลังจัดอยู่ปลาทูตัวใหญ่ๆ อื้อฮือ
กำละ5 บาทจ้า
กำละ5 บาท
เอากี่กำดีคะ
โอ้ยถูกมากเลยเหมาเลย เอาไปเสียบไว้ด้วยก็ได้ค่ะ <chuckles> เสียบไว้ด้วยนะ <chuckles> ก็จะมีไก่บ้านโอ้โฮ ห่อหมกคุณยายน่ากินมากค่ะ ดูหน้าตา ห่อหมกของคุณยายเจ้านี้นะคะยิ้มแป้นใส่กล้องแม่ตุ้ยอยู่เนี่ยนะคะ <chuckles>
ชิ้นนี้แล้ว
พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นร้านอาหารทะเลนะคะ ร้านอาหารทะเล พริกข้าวคั่วพริกผง กระชายที่นี่นะคะแม่ตุ้ยแนะนำกระชายอำเภอแก่งคอยก็จะหัวใหญ่ โตๆอย่างเงี้ยค่ะน่ากินมากนะคะแม่ตุ้ยชอบกินเล่นกินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ ฟักทองมันๆนะคะ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมะขามเปียกนะคะ ค่ะ เอ้า มีบักกอกบ้านเฮาพร้อมพี่น้อง <chuckles> มีมะกอกมีผักไทรอันนี้ใบยี่หร่านะคะ มะกอก ตามเขาก็มีเยอะนะคะที่นี่มีภูเขาก็จะมีต้นมะกอกป่าเยอะนะคะ เราก็จะผ่านร้านไหนเขา ไม่นี่นะขนมจีนเจ้านี้โอ้โฮ ชุดเท่าไรคะอย่างงี้คะ ทำไมขายถูกจังเลยพี่น้องพายเซเลยค่ะ20 บาทก็อิ่มท้องเลยค่ะพี่น้อง อันผู้ลางคนเพิ่นกินกับข้าวเด้อพี่น้องคะ ค่ะ จัดร้านอยู่แม่ตุ้ยก็ ทำหน้าที่ ใช่ค่ะ นะคะขนมจีนเราไปทำน้ำยากินเองหรือเราซื้อเส้นนี้ไปเลยนะคะเส้นเล็กๆเหนียวนุ่มค่ะเจ้านี้น่ากินมากดูเส้นขนม โอ้ยเส้นน้อยๆพี่น้องเส้นน้อยๆน่ากินมากเลย อืม ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยมังกร ที่นี่ก็มีลำไยนะคะลูกโตๆงามงาม ปลาทู เจ้านี้มีปลาทู เห็ดฟางงามงามพี่น้องค่ะ อาหารง่ายๆเรียบง่ายนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็จะไม่ค่อย ก็จะยังไม่มีคนออกมาเพราะอาจจะตื่นสายหรือว่าทำงานกันอยู่นะคะ มีหมดนะคะ มีพระออกบิณฑบาตแม่ตุ้ยจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ในตลาดอำเภอแก่งคอย เห็นบรรยากาศค่ะ ก็จะเป็นตึกเก่าๆนะคะ ตึกเก่าใน ย่านนี้นะคะ เยอะแยะเลย นี่ค่ะ บรรยากาศแม่ค้า
จังวุธาปจายิโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
<chuckles> <coughs> ตอนนี้ก็จะเป็น แครี่พับกะหรี่ปั๊บนะคะ ถ้ามาสระบุรีก็ต้อง มีกะหรี่ปั๊บไปกินนะคะ พ่อค้าเพิ่งเปิดร้านค่ะ <chuckles> เพิ่งเปิดร้านก็จะยังไม่เยอะนะคะ จะมีสินค้าหลากหลายค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซอยมังกร ข้างในก็จะเป็นเขียงหมู ตลาดเขียงหมูนะคะ ตลาดเก่า เราก็จะพบเห็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ ใส่บาตร <chuckles> สาวๆ เนี่ยค่ะ การทำบุญที่ไหนก็ได้ เอาที่เราสะดวกสบายนะคะ <chuckles> บรรยากาศดีๆที่นี่แก่งคอยค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้ก็ต้องเรียกว่าก็เว้นวันพระค่ะ
จังวุธาปจายิโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง
<chuckles>
นิจังวุธาปจายิโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง
<chuckles> วันพระเราก็จะเห็นดอกไม้เยอะแยะนะคะ
ขอบคุณจ้าพี่ชาย
ว้าว มีเจ๊นันนะคะ วันนี้มี โอ้ย อาหารน่ากินค่ะ ดูหน้าตายำ ยำของเจ๊นันนะคะ เป็นลาบนะคะ พะแนง พะโล้ พะแนง พะโล้นะคะ อาหารใส่บาตรนะคะ
สนิจังวุธาปจายิโนจัตตารุธรรมาวัฏันติ
หันมาทางนี้นะคะ ขนมไข่หงส์ โอ้ย ปิ่งกันย่างๆ <chuckles> ร้อนๆนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ผักก็จะมี ก็จะไม่ค่อยมีแบบที่แบกับพื้นนะคะ ใครชอบข้าวเหนียวธรรมดาแบบนี้ก็มีค่ะ เห็นบรรยากาศใส่บาตรนะคะ ที่อำเภอแก่งคอยบ้านเรานี่แหละค่ะ ขายดิบขายดีเลยค่ะ อาหารใส่บาตรวันพระนะคะ นี่มีน้ำพริก มีปลา เตรียมพร้อมไว้หมดเลย ครบเซต ครบเซตเลย เนี่ยง่ายๆเรียบง่ายนะคะ ที่นี่เมืองไทย <laughs> ที่นี่เมืองพุทธก็จะมีการใส่บาตรนะคะ เจ้านี้ก็จะเป็นผลไม้ นี่กำลังแกะ แคนตาลูป <laughs> พี่สาวคนสวยนะคะ ง่ายๆนะคะ หยิบคนที่ชอบอาหารสายสุขภาพนะคะ เดินมาข้างนอกก็จะเป็น ถนนสุดบรรทัดนะคะ เขาเรียกว่าถนนสุดบรรทัด แม่ค้ากำลังมากันนะคะ มีปลาจากเขื่อนด้วย ฝั่งนี้จะเป็นสถานีรถไฟอำเภอแก่งคอยค่ะ <laughs> สถานีรถไฟอำเภอแก่งคอย ที่นี่ก็จะแปลกอีกอย่างคือ จอดรถกลางถนนได้นะคะ ก็จะพบเห็นตึกเก่าๆโบราณโบราณนะคะ ที่นี่ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
กินดิเอาเลย
<laughs>
ตามสบายชิมได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยาย
ไม่ต้องถ่ายหน้าผมนะ ไม่บางทีบางคนก็ไปลงสลานคนเศร้าหน้าผม
ได้เลย
อย่าถ่ายหน้า
เฮียแกกลัวเอาไปลงศาลาคนเศร้า
อย่าถ่ายหน้าอย่าถ่ายหน้าอย่าถ่ายหน้า
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> ไปลงศาลาคนเศร้าใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันนะคะ เช้าๆอากาศดีๆนะคะ ก็ยังไม่พลุกพล่านสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ก็จะยังไม่มี ผู้คนออกมาตลาดสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ตลาดเก่าๆ ที่นี่อำเภอแก่งคอยนะคะ ก็จะไม่ไกลจาก กรุงเทพมหานครนะคะ ออกจากโคราชก็จะเป็นอำเภอปากช่องมวกเหล็ก อำเภอแก่งคอยนะคะ จอดรถกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะเนี่ย จอดรถกันกลางถนนอย่างนี้เลย รถที่เราเห็นก็จะเป็นรถพ่อค้าแม่ค้าคนที่เขาไปทำงานกันนะคะ ไปทำงานทำการกันแล้วก็ จอดไว้ นะคะ ก็ไม่มีหายค่ะที่นี่ เข้าสู่ตลาดอีกมุมนึงนะคะ เขาเรียกตลาดซอยเซเว่นค่ะ ก็จะมี พืชผักสวยๆจากชาวบ้านมาวางขายเหมือนกันค่ะ <laughs> อัญชันฝั่งนี้ก็มี หมกเหมือนกันหมกอะไรคะเนี่ยคุณยาย ฮะ หมกปลาช่อนล้วนคุณยายบอกว่าเป็นหมกปลาช่อนล้วนนะคะ กล้วยไข่หวีน่ารักน่ารัก <chuckles> เห็ดฟาง ขนุนที่เพาะเอง จะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศที่แบบแบกับพื้นเจ้านี้ก็ เป็นแคบหมูนะคะ เจ้านี้เป็นแคบหมู ไปกินกับส้มตำกัน ผักขั้นจองกับมีพี่น้องแล้วปลาจากเขื่อนป่าสักนะคะมีใครที่ชอบกินมะระขี้นกนี่ <chuckles> อืมฝั่งนี้ก็มีโอ้น่าซื้อค่ะห่อสวยนะคะ ค่ะ ไส้กรอกนะคะ กำลังงามเลยเนี่ย มีปูนาด้วยเจ้านี้มะละกอดูน่ากินน่ากินค่ะสับ
กรอบมากเลย
เส้นสวยเลยกรอบมากเลยกรอบๆมีปูนาด้วย
ปูนาขาเปค่ะ
นี่สับกันใหญ่ ขนาดสับอยู่สองคนสองเจ้านะคะก็ยังขายดี นี่ส้มมะละกอเงินล้านนะคะที่นี่เลยมันดูแกะมาให้แล้วพี่น้อง <chuckles> แกะมาให้แล้ว ก็จะมีแบบแบกับพื้น
อยู่บนนี้ไฟใหม่อยู่บนนี้เริ่มแรก นี่ตึกบนนี้ไฟใหม่เริ่มแรกว่า ค่าของเท่าไหร่ ก็ยังจำได้อยู่
<chuckles> อืม นะคะ เข้าไปก็จะเป็นตลาดที่เป็นต่อเชื่อมกันกับ ซอยมังกรนะคะ <coughs> ก็จะเงียบเหงาหน่อยค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะ
ความว่างของตลาด
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ความว่างของตลาดนะคะเช้าๆอยู่แม่ค้าก็จะยังไม่มาตรงนี้ก็ โล่งนะคะช่วงนี้โล่ง ก็จะมีการทำความสะอาดทุกๆวันศุกร์นะคะ ว้าว <chuckles> เฮ้ ร้านนี้ร้านอะไรเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ร้านพิสมัยเบเกอรี่ครับ
ครับมีอะไรบ้างมีอะไรขายบ้าง
มีขนมเปี๊ยะครับ
ขนมเปี๊ยะเป็นไงบ้าง
อันละ10 บาท อันละ 50แล้วก็อันละ100ครับ
เออ
มีอันละ25อีกแต่
เหรอ
ตอนนี้ยังไม่มาครับ
เหรอครับ
แล้วก็มี ลูกมะนาวอบแห้งเชอรี่อบแห้งเนยห้ารส ลูกคุณหวาน
อืม ดูดูดู
อันนี้มะขาม
อันนี้ เสี่ยน้อยนะคะเขาต่อไปคือเจ้าของกิจการนะคะ คนนี้นะคะ <laughs> ค่ะก็จะไปทะลุกับซอยมังกรนะคะ วันนี้บรรยากาศดีดีค่ะ นี่ค่ะ ที่นี่แก่งคอยนะคะ จะเรียกว่าตลาดร้อยปีก็ได้นะคะ ถ่ายมาให้ชมค่ะ หลาย ๆ ที่นะคะ ที่มีโอกาสได้ไปได้เห็นนะคะ ค่ะ เดินกลับออกไปนะคะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ